น้องกอไก่ฟังหน่อยเป็นไรคะ นายเป็นไรลูก อุ้ยขาไปโดนอะไรมา
ไม่รู้
หกขล้มเหรอ
เอาการล้ม
หกขล้มที่ไหนอะ
เอา เอาเต่าเอา เอาวิบาก
เอากดแล้วมานั่งนี่เลยกดแล้วมานั่งนี่ก่อนรอพี่เก่ง
จริงๆไปไหน
เดี๋ยวพี่เก่งมาอ่ะมานั่งก่อนก่อนรอพี่เก่งก่อน
เอาก็
เอาเข็นไป ย่าเข็นไหวเปล่า
ไม่ไหว
หนีบขานะเอาเอา
พี่เก่ง
เข็นไปไหนอะลูก
รู้เต่าเอา
โอ้ยตกใจ
ก็ใช้
ตกใจ
ไอ้เต่ามา
ตกใจไหนมาหอมกันดีกัน ตกใจก็มาหอมกันทีนี้ให้หอมนะมันรู้นะที่ที่อยู่บ้านไม่ให้หอมนะ
เอาดับแอร์นะลูก เอา
จะเปิดก็เปิดอ่ะ
โน้นโน้น